สวัสดีครับ วันนี้วัยรุ่นขับ Hilux Champ 3คัน มาจอดพร้อมกันเลยครับ คันแรกใช้งานขนเวสป้า เปลี่ยนล้อแม็ก เปลี่ยนโช้คสปริงมาเรียบร้อย มาจัดชุดเครื่องเสียง Alpine 3ทาง ฟังในรถเสียงดีมีเวทีเสียง คันที่2ครับ เสี่ยตู่รุ่นใหญ่ จัดโช้คมาแล้วนะครับ เปลี่ยนล้อแม็ก จัดเครื่องเสียงชุดใหญ่ เน้นเบสมันๆ คันที่3ครับ รถวัยรุ่น มา damp ครับ damp ลดเสียงรบกวนจากภายนอก เลือกใช้กาวซีโร่โกซีรีส์ตัวท็อป damp ตามหลักวิชาการด้านนอกและด้านใน พร้อมเปลี่ยน front Alpine ตัวท็อป Apple CarPlay